สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทดลองความเย็นกันค่ะ มาดูอุปกรณ์กันนะคะ ก็จะมีน้ำแข็ง น้ำมัน สีผสมอาหาร และภาชนะ เท่านี้เองค่ะ พวกเรามีคำถามด้วยนะคะคำถามก็คือ เมื่อเราใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำมันเนี่ยจะเป็นอย่างไรเอ่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูคำตอบกันเลยค่ะ
ถ้าเราใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ส่วนตัวคิดว่านะคะ คงจะลอยอยู่บนน้ำมันเหมือนกับที่ลอยอยู่บนน้ำแน่ๆเลยค่ะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะเทน้ำมันใส่ในแก้วที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สองเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วที่เราเทน้ำมันไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เห็นน้ำแข็งมันเป็นสีๆนะคะ เราใส่สีผสมอาหารไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้ดูผลการทดลองได้ง่ายขึ้นนะคะ เราไปดูผลการทดลองกันเลย
สำหรับวิธีการทดลองวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำแข็งกับน้ำมันพืชอย่างที่เพื่อนบอกเลยค่ะ แต่ว่าน้ำแข็งของเราใช้เป็นน้ำแข็งใสนะคะ เนื่องจากที่ว่า ไม่ใช่น้ำแข็งใส น้ำแข็งก้อน ธรรมดานะคะ ที่ไม่มีสีผสมอาหารเนื่องจากเรา learn from home ด้วย ส่วนสีผสมอาหารก็อยู่ที่ ค่ะ เราจะเริ่มด้วยการเปิด น้ำมันพืชแล้วก็ลองใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง ลงไปทำการทดลองเลยค่ะ ก็จะใส่ประมาณหนึ่งของภาชนะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งเลย
จากการทดลองข้างต้นนะคะ เมื่อเราใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำมันแล้วเนี่ย น้ำแข็งจะลอยปริ่มอยู่บนผิวของน้ำมันค่ะ และเมื่อปล่อยไว้สักพักนะคะ น้ำแข็งจะละลายกลายเป็นน้ำค่ะ ซึ่งน้ำเนี่ยมีความหนาแน่นที่มากกว่าน้ำมันค่ะ เพราะฉะนั้นจึงทำให้ก้อนน้ำแข็งนะคะ จมลงสู่ด้านล่างค่ะ และเมื่อน้ำหลุดออกจากก้อนน้ำแข็งแล้ว น้ำจะยังคงอยู่ด้านล่างดังเดิมค่ะ ในขณะที่น้ำแข็งเนี่ยจะลอยกลับสู่ด้านบนอีกครั้งค่ะ
ความหนาแน่นคือ อัตราส่วนของมวลต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร ซึ่งเป็นพื้นฐานทางกายภาพของสสาร โดยวัตถุที่มีมวลในหนึ่งหน่วยพื้นที่ที่กำหนดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าวัตถุดังกล่าวมีความหนาแน่นมากเท่านั้น นอกจากนี้ความหนาแน่นยังแปรผันตามมวลอะตอมของธาตุหรือมวลโมเลกุลของสารประกอบอีกด้วยค่ะ